กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ พบกับรวมมิตรเกมผีสั้น Volume สอง ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เรามี สอง เกมที่เรียกได้ว่าสั้นแต่เสียว รับรองว่าเสียวแน่นอนทุกคน เกมแรกชื่อว่า The Crawler ครับ เรื่องราวของบางอย่างที่กำลังคลืบคลานเข้ามาหาเรา มันคืออะไรกันแน่ ในระหว่างทางที่เรากำลังจะไปแคมปิ้งกันนั้น พวกเราเนี่ยอยู่ห่างจากเมืองมาก อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เราก็เลยตัดสินใจแวะที่นี่ครับ มันเป็นร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะซื้อขนมเพื่อซื้อเสบียง เวลาตอนนี้ประมาณเที่ยงคืน สิบห้า นาทีครับ เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่น ที่จะเดินทางไปแคมปิ้งกัน แต่บังเอิญต้องการเติมเสบียงซะหน่อย เออ ช่างเป็นสถานที่ที่เหมาะจริงๆ หลังจากที่เราขับรถมายาวนาน แวะที่นี่ซะหน่อย เดี๋ยวลงไปดูดิ ว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้าง นี่เป็นรถตู้นะครับ เราลงมาจากรถ แล้วเหมือนมีบางอย่างอยู่ที่พื้นว่ะ กุญแจรถ ฮะ กุญแจรถทิ้งอยู่ที่พื้นเนี่ยนะ นานี้ไหนคุยกับคนนี้ก่อน นี่คือใครอะครับ ตากลมๆ โคลอี้ นั่นดูเหมือนกุญแจรถเลยนะเพื่อน มันอาจจะเป็นกุญแจของรถคันไหนสักคันหนึ่งแถวนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ไม่ใช่รถเรานะ ผมก็นึกว่ากุญแจรถเรามาหล่นตรงนี้ มันเป็นกุญแจรถใครสักคนหนึ่งอะนะ เดี๋ยวเราลองคุยกับเพื่อนอีกคนด่วน คนนี้ชื่อ ทิม นี่ถ้าหากว่าเอมิลี่ไม่ขับช้าขนาดนี้ป่านนี้เราคงถึงแคมป์แล้วเนี่ย นี่เป็นความผิดเอมิลี่ มีทิม มีโคลอี้ มีเอมิลี่ด้วย แล้วเราเป็นใคร มีป้ายครับ ระวังคนแปลกหน้า ระวัง เราพบร่างของ camper ก็คือคนที่แบบว่ามา มาพักกางเต็นท์อะไรเงี้ยอยู่ในป่า เป็นไปได้ว่าอาจจะเผชิญหน้ากับสัตว์ขนาดใหญ่ อาจจะเป็นหมีหรืออะไรก็ตาม ดูเหมือนว่าศพของคนที่มาพักแรมที่นี่จะถูกพบอยู่ในป่า แล้วก็เหมือนไปเจอกับสัตว์ขนาดใหญ่ที่กำลังออกล่าพอดี ยังไงก็ระวังตัวกันด้วยนะทุกคน นี่เขาว่างั้น เจอศพนักท่องเที่ยวประมาณนั้นนะอะ แต่คือมีอะไรด้วยเนี่ย คลิกขวาซูม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านก่อนไหม ผมไม่รู้ว่าเราคือเอมิลี่หรือเปล่านะ ที่นี่ชื่อว่า Best Quality อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อสถานที่เหรอ มันเขียนว่า Best Quality ครับ ด้านหลังร้านเหมือนจะมีถังขยะ และนั่นคือก้อนหิน กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย กูออกไปข้างนอกดีกว่า ไม่ใช่ที่เหมาะสมที่เราจะเดินเข้าไปหลังร้านมั่วซั่วแบบนี้ ผมควรเข้าไปในร้านก่อน นะฮะ ด้วยความขี้เสือกใดๆก็ตามเราควรเข้าร้านก่อน Welcome เฮ้ย มีรถใครก็ไม่รู้จอดตรงนั้น อันนี้เหมือนเดิมครับ เตือน รถใครก็ไม่รู้ เปิดได้ปะ อะไรอะ อะไรวะ ไฟฉาย เจอไฟฉาย เฮ้ย ทีมมึงเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เพลงนี้แม่งโคตรเจ๋งอะเอมิลี่ เธอไปซื้อขนมกับโค้กหน่อยสิ เดี๋ยวฉันรอตรงนี้นะ สรุปเราคือเอมิลี่นะครับ มากันสามคนใช่ไหม เพลงเนี่ยนะเจ๋ง มึงเป็นอะไรเนี่ย อาการหนักอะไรเฮียทีม <laughs> โอเค อยากได้ขนมกับน้ำใช่ไหม แล้วเพื่อนหายไปไหนคนนึง เข้าได้ยัง เข้ามาแล้วครับ พอเข้ามาแล้ว เออ ที่นี่ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่อะ ไม่ ไม่ใช่เซเว่นแล้ว อันนี้ลักษณะเหมือนแบบบิ๊กซีแมคโครท็อปอะไรเงี้ย โอ้ขนมนี่ดูน่ากินจังเลย สรุปเรามากันเนี่ย มีผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง มี มีทิม มีโคลอี้ แล้วเราก็คือเอมิลี่ เราต้องไปหาโค้ก กับ snack ใช่ไหม หยิบจากไหนได้อะ นี่ไง หนึ่งอันแล้ว ก็เดินเช็คทุก shelf ทุกชั้นไปนะ ไหนโค้ก ไอ้มุกเกมแบบที่ต้องมาหาของในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่นะ เป็นอย่างนี้ทุกเกมเลย แล้วหายากด้วย นี่ไง สองครับ เดี๋ยวค่อยคุยกับเจ้าของร้านนะฮะ ต้องดูอันที่มันสีสันโดดออกมากว่าเพื่อนน่ะ สาม หลังร้าน ไฟกระพริบวิบวับ มีห้องเก็บของด้วย เอ๊ะ ไก่ ใครเอาไก่มาทิ้งไว้ในห้องเก็บของเฮียนึกว่าหัวคน คุยกับเจ้าของร้านดิ เจ้าของร้านก็ไม่พูดอะไร นี่คือหน้าตาของเจ้าของร้านนะครับ พอซูมเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีโค้ก อีกอันเดียว อีกอันเดียวไม่น่าใช่ให้หาเลแล้ว น่าจะให้หาโค้กหรือเปล่าวะ ขนมสี่ ขนมสาม โค้กสอง นี่ไง โอเค หนังสือใกล้ๆแคชเชียร์ตรงนั้นดูน่าสนใจจัง ฉันว่าฉันลองดูหน่อยดีกว่า หนังสือใกล้ๆแคชเชียร์ นี่หรือเปล่า เอาเอา หนังสือเหี้ยอะไรอะเอา กดแล้วไม่กลายเป็นอย่างนี้อะ ไฟดับเหรอครับ คุณเจ้าของ บ้าเอ้ยเครื่องปั่นไฟหลังร้านพังอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วไงมึงก็ไปแก้สิมึงเป็นพนักงานมึงก็ไปแก้สิแปลกจังฉันรีบไปดีกว่า เฮ้ยเพื่อนหายครับ ไอ้ทิมอะ ทิม เอ้าเชี่ย แล้วมีเสียงกรี๊ดนี่คืออะไรเพื่อนไปไหนเนี่ย หายไปหมดเลยครับทั้งทิมทั้งโคลอี้ เสียงอะไรอะพ่อ ชิบหายแล้ว สงสัยต้องออกไปข้างนอก ไม่ได้ซื้อแล้วมึง ไม่ได้แดกอะไรทั้งนั้น ต้องออกไปหลังร้านแล้วครับไปดูไอ้ตรงฝั่งถังขยะแน่เลยอะ ครั้งที่แล้วมองไม่เห็นอะไรเลยแต่รอบนี้มีไฟฉายนะครับ เขาหายไปไหนกันเนี่ย ขึ้นรถเลยไหม กลับเลยเปล่า ทิ้งเพื่อนไว้นี่แหละ โคลอี้ทิม ผู้นายอยู่ไหนอะ ฮะ เฮ้ย ทิม เขาตายหรือเปล่าเนี่ย ฉันต้องรีบบอกโคอี้ เอามึงแดกโค้กมีขวดโค้กตรงนี้ด้วย เฮ้ยแล้วโคอี้อยู่ไหนก่อน เสียงอะไรในป่าไม่รู้ครับเนี่ย วอตเครื่องปั่นไฟมีรอยเล็บ ขนาดนี้เลยเหรอ เปิดแล้ว นั่นอะไรวะ นั่นคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูดิ แล้วมึงไม่ช่วยเพื่อนด้วยนะปล่อยเพื่อนนอนอย่างนั้นนะนะ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย มีเสียงตะโกนมาครับจากด้านหลัง นั่นน่ะ แล้วคือในเกมก็ยังมีเสียงจิ้งจกอยู่ด้วยเฮียนั่นต้องเป็นเสียงเธอแน่ๆเสียงโคลอี้ เฮียตายตาตาเปิดซะด้วย อะไร อะไรวะโคอี้ ขึ้นรถ ไอ้เชี่ยขึ้นไม่ได้ด้วย ที่นี่แม่ง เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แต่มันมีคำเตือนเรื่องสัตว์ขนาดใหญ่อะ ฉันต้องรีบแล้ว น่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอแน่ๆ เพื่อนโคลอี้ โคลอี้เธออยู่ไหน เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ โคลอี้ เฮ้ยอันนี้เข้าได้ ตอนแรกเข้าไม่ได้นี่ ชิด freezer ห้องแช่แข็ง มีเสียงคนเข้ามาในร้านครับ ใครอะ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย กุญแจอะไรวะ กุญแจห้องนอน ห้องนอน แถวนี้มีห้องนอนด้วยเหรอ เนี่ยครับมีออฟฟิศ ห้องน้ำ เฉย laundry ห้องซักรีด เฮ้ย นั่นเสียงปืนเหรอ ล็อกอีก ไอ้เชี่ยแล้วห้องนอนอยู่ไหนวะ เสียงปืนข้างนอกอะนะ ชิบหายอะ หลังร้านเนี่ย ไอหมานั่นมันไปไหนอะหมาตัวเล็กนั่น freezer อีกแล้วครับ แช่อะไรเนี่ย เมื่อกี้คือหมาเหรอวะดำๆอ่ะกูว่าไม่ใช่หมานะ แล้วแช่แต่เนื้อ ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ไปไหนแล้ววะ เธอไม่อยู่ที่นี่ กุญแจหีบ มันห้องนอนคนอื่นมันจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่ไง มีโน้ตครับ บ้าเอ้ยฉันไม่น่าเอาหนังสือนั่นมาจากผู้ชายคนนั้นเลย ทุกคืนที่นี่ ฉันฝันร้ายตลอด ฝันว่ามีปีศาจที่หน้าตาเหมือนหมา คลืบคลานเข้ามาหาฉัน ฉันไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าสิ่งนั้นมันมีชีวิตจริงๆอะ หนังสือ หนังสือที่มึงไปเก็บมานะ แล้วกูเสือกไปดูหนังสือเหี้ยเมื่อกี้นี้ด้วยนะ แค่แตะหนังสือนี่เป็นเรื่องขนาดนี้เลยเนี่ย ไปดูหีบครับ ว่ามันมีอะไรในหีบกันแน่ กุญแจทางออก ใครเอากุญแจทางออกมาไว้ในหีบ กูโดน jump scare แน่ ขากลับ ไม่ ทางออกที่แท้จริงคือมึงขึ้นรถขับไปเลยเว้ย ไม่ใช่มาเดินออกจากหลังร้านอะไรแบบนี้ แต่ว่ามีบางอย่างอยู่หลังร้านแน่นอนครับ เราเห็นแสงแดงๆที่หลังร้านแล้วอะ แล้วไอ้ตัวดำๆนั่นก็วิ่งไปทางนี้ด้วย ต้องไปดูครับ ให้รู้เฮ้ย ไอ้เชี่ย พนักงานนี่ ที่นี่มันอันตราย รีบไปแอบในกระท่อมเร็ว หา อันตราย ถ้าอันตรายจริงกูควรจะขับรถไปจากที่นี่เว้ย ไม่ใช่มาแอบอยู่ที่นี่ กูว่ามึงอะ มึงอะแปลกๆแล้ว กดชิปเพื่อวิ่ง นี่ใครอะ โคอี้นี่ โคอี้เกิดอะไรขึ้น เร็วเข้า มันมีปืน อยู่ในห้องนั้น ไหนปืน นี่ไง เราให้กูยิงใครอะ นั่นไง ไอ้เชี่ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ What เวนดิโก้นี่ reload สิ reload reload เฮ้ย เอาไป เนี่ย กูอยู่ในนี้ดีกว่า เฮ้ย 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 ตายไปซะมึง มันจบแล้ว ฝันร้ายจบลงตรงนี้ สั้นแต่เสียว ภัทรภูมิโพแดงนี่มันชื่อคนไทยนี่ ยังยิงต่อได้ด้วยนะครับเนี่ย เอ้ย ตายไปซะ เออ เฮ้ย ตาย นี่ก็คือเรื่องราวของ The Crawler เข้าสู่เกมที่สองครับ เกมนี้ชื่อว่า Terminal Terror สถานีสุดระทึก เรื่องราวของป้ายรถเมล์แห่งหนึ่ง มันมันเรื่องของการเดินทางนะธีมวันนี้รวมมิตรเกมผีสั้น เกมแรกก็คือกำลัง road trip อยู่ แล้วเจอเวนดิโก้ เกมนี้กำลังรอรถเมล์อยู่ แล้วเจออะไร เดี๋ยวดูกัน ฉันมองผ่านไหล่ตัวเอง นี่ถ้าฉันทำแบบในเกมก็คือฉันทำแบบนี้อยู่ เออคอหัก ฉันอยู่ที่สถานีป้ายรถเมล์เพียงลำพัง มีมือถืออยู่ในมือ รถของฉันจะมาในอีก ยี่สิบ นาที บรรยากาศน่ากลัวเกิน แถมงานเนี่ยก็มาถึงทางตันอีก แฟนก็ไม่มี นี่สินะ ชีวิตของฉัน ในขณะที่เรากำลังรอรถเมล์เพียงลำพัง ผมได้ยินเสียงบางอย่างเดินเข้ามาในความมืด เสียงเหมือนอะไรสับๆขาเข้ามาอยู่ แต่เรามองไม่เห็นว่ามันคืออะไรอ่ะ วู้ มีรถผ่านไปหนึ่งคัน นั่นไง What แต่เราน่าจะเป็นผู้ชายนะ ผมคิดว่านะ เพราะ no girlfriend อะเนาะ แล้วก็มีคนมานั่งครับ คนแปลกหน้าบอกว่า เออ โทษนะครับ ผมรบกวนอะไรหน่อยได้ไหม อ๋อ ได้เลยครับ รถเมล์ผมจะมาเมื่อไหร่ล่ะครับ เออ เห็นมันบอกว่าจะมาในอีกสามนาทีนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม แล้วเสียงลมแรงมาก ดูลุกลี้ลุกลน รถเมล์เรามาในอีกยี่สิบนาที ของลุงเขามาในอีกสามนาที โชคดีจังเลยนะลุง ได้กลับบ้านก่อนผมอะ ที่แบบนี้ก็ไม่น่ามีป้ายรถเมล์ มีรถเมล์วิ่งผ่าน มืดชิบหาย เสียงเหี้ยเองเนี่ย ก็ถ้าเป็นสถานการณ์จริงผมก็อดไม่ได้หรอกที่จะแอบมองลุงเขาอะนะ เพราะว่าเราอยู่กันสองคน แล้วก็ไม่รู้ว่าแก มาทำอะไรที่นี่ แกทำท่าทางแบบลุกลี้ลุกลนแปลกๆ อยู่ไม่สุขเท่าไหร่ เหมือน เหมือนแกรอจังหวะอะไรสักอย่าง มาแล้วครับ ลุงรถลุงมาแล้วฮะ ล้อแข็งมาก ล้อไม่หมุนเลย เอาลุง ลุงไม่ขึ้นรถ เอ้า ลุง ลุงหายไปไหนอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วรถเมล์ทิ้งกูไว้ นั่นคือตัวเหี้ยอะไรอะไอ้เหี้ยแม่งโบกมือให้แล้วแม่งหายไปในป่าด้วยคืออะไรวะเนี่ย What ชิบหายผี ผีเหรอ โอ้คนนี่ลุกสู้เลยครับ แล้วรถเมล์กูอีกตั้งยี่สิบนาทีอ่ะ แล้วเกมนี้แม่งไม่ให้เดินไปไหนด้วย เฮ้ย รถบัสกำลังจะมาแล้วในอีกห้านาที กูจะได้ไปไหมนะ แล้วอยู่ดีเสียงลมก็เงียบไปเลยครับ ไม่มีลมพัดแม้แต่แอะเดียวจากเมื่อกี้นี้ที่เสียงลมแรงๆ เฮ้ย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  เสียงใบไม้ข้างหลังผมอะ เสียงอะไรในป่าสักอย่าง โอ้โห มึงไม่คิดจะลุกขึ้นมาดูหน่อยเหรอ ไอ้เหี้ย อะไรวะ เงียบไปแล้วมึง เฮ้ย ดวงตาสีแดงนั่นมันคือ รถเมล์ รถเมล์ ต้องมาแล้วมุ้ย โอ้โห เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานเหลือเกินพี่จ๋า เกมไม่ต้องมีอะไรเลยครับให้นั่งนิ่งๆเพียงแต่ว่า สิ่งที่เอ๊ะ มีเสียงอีกแล้วครับ เสียงอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมันไหนจะมาวะ เฮ้ย เฮ้ย กูพร้อมวิ่งนะกูบอกไว้ก่อน เฮ้ย ห้านาทีได้แล้วมั้ง เมื่อกี้สามนาทีของลุงยังแป๊บเดียวเลย ไอ้เหี้ย อู่ทรมานสัตว์อะอึดอัดอึดอัดอึดอัด ผมมีเสียงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บอะข้างหลังอะ แต่เราหันได้แค่นี้ไงหันได้แค่แบบเก้าสิบองศาไง ระแวงไปหมดแล้วเนี่ยเหี้ย หืมหืม หืม เสียงเหมือนคนเดิน ไม่จอดหน่อยเหรอ ไม่ใช่รถเมล์อีก เอ้ยมันนานไปปะเนี่ย หนึ่งนาทีของเราไม่เท่ากัน แย่แล้ว แย่ตั้งแต่ลุงแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย แต่กูก็อุตส่าห์ช่วยลุงนะ อุตส่าห์บอกเวลาไม่น่ามาหลอกกันเลย สงสัยรถเมล์ฉันจะมาแล้ว จอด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 เดี๋ยวนี้จอดเดี๋ยวนี้บัดเดี๋ยวนี้ขึ้นรถเดี๋ยวนี้ ขึ้นเดี๋ยวนี้ ขึ้น ให้ไวให้ไว ไม่ต้องหันหลังกลับมาอีก นั่งหลังสุดเลยครับจะได้เห็นทุกอย่างในรถ ยังไม่จบความทรมาน กระจกไม่เห็นอะไรเลยนะครับเป็นรถตู้ขาวๆ แล้วเราก็นั่ง เกือบหลังสุดอะ นี่รถเมล์วิ่งยังวะ อ๋อเหรอ เฮ้อเกมหาอะไรเนี่ยห่วยแตกชะมัด เอาสรุปที่ผ่านมาคือเราเล่นเกมอยู่นะครับ เกมบ้าเนี่ยห่วยแตกจริง ไปเยี่ยวดีกว่า กด E เพื่อลุกขึ้น อ๋อครับ เราจะไปเยี่ยว อ๋อนี่เราเล่นเกมฮะ ตกใจหมดเลย นึกว่าชีวิตจริง อืม โอ้ย ขนลุกขนลุก เยี่ยวให้หมด เยี่ยวให้หมด กลับมาแล้วครับ Terminal Terror รถเมล์สยองอะไรวะเนี่ย จบเรียบร้อยสำหรับป้ายรถเมล์สยองขวัญ สั้นแต่เสียวจบจริงๆ จบจริงๆเลยแบบไม่มีอะไรเลยจบแล้ว และนี่คือรวมมิตรเกมผีสั้น volume สอง บอกเลยว่าบง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ถ้าอยากดูเกมอะไรสั้นๆ แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมามัดรวมให้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ ที่สำคัญใครอยากดูไลฟ์สด แบบย้อนหลังก่อนใคร แบบดูเต็มๆ ไม่มีตัดต่อ สมัคร member ครับ เข้าร่วมกดปุ่มจอยด้านล่างเลยเดือนละสามสิบ บาทตกวันละบาทเท่านั้น เป็นการช่วยสนับสนุนพี่นัทโดยตรงด้วยนะครับพี่นัทจะขอบพระคุณมากเลยนะครับผมแล้วสิ้นเดือนเรามีจับรางวัลกับ member ทุกท่านด้วย นี่ ไม่ได้เสียตังค์ฟรีๆเขามีแบบมีของแจกด้วย ดีจริงอะไรจริง ก็วันนี้ก็ขออนุญาตกด E get up ก่อนนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปฉี่ดีกว่า บง